พ่อจะยกให้กับผู้พี่ พ่อ ขอยก ผู้หญิงคนเนี้ย สวยๆเนี่ยเธอชื่ออะไรนะ
หม่อมฉันให้นามว่าดุจดาวเพคะ
ดุจดาว
เป็นร่างที่สามของดาวดินเพคะ
สวยประดุจชื่อ
โอ้โหแม่คุณเอ้ยรูปร่างอย่างก็ดาวอังคารเชียว
เมื่อกี้ยังชอบเขาอยู่เลย
ชอบสิเนี่ยโอ้ยง่วงอยู่แล้ว
ฟังคำสั่งเรา เราขอยก ดุจดาว ให้กับ พี่คนโตเป็นผู้ครอง
แสงประทีปได้ไหมค่ะ
แสงประทีป
ไปผ่ากรุณาที่คุณพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ กรรมฉันเกิดมาที่หลัง
ยืด
กรรมฉันเกิดมาก่อนกรรมคงได้แต่งงานเสด็จพ่อเสด็จแม่รักลูกลำเอียงหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
ตายแล้ว
เปล่า
กรรมฉันไม่มีคู่ครอง
ไม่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 
เสด็จพี่
ใช่ไหมน้อง
เสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วถ้าหากว่าเสด็จพี่จะมีคู่ครองแล้วก็หม่อมฉันเป็นน้องเล็ก แล้วก็มีนี่เล็กอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยว
ก็หม่อมแล้วจะเอาคู่ที่ไหนแล้วพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกคือว่าแม่เนี่ยไม่ได้ลำเอียงหรอกนะลูกแม่
เสด็จแม่เหงาไหม
ทำไมเหรอ
ผิดไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจับแม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ปากเสียแล้วเนี่ย
พ่อยืน
มึงหยุดเลย
ค้ำอยู่ขนาดนี้เอ็งยังจะคิด
ล้อเล่งอ่ะ
เออ
เด็กแม่ยิ่งเครียดเรื่องน้ำท่วมบ้าน
อย่าเชียว แบบนี้นี่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันยังมีพระหลานหลวงอีกตั้งสองพระองค์
เออพี่ก็ลืมนึกไป
พร้อมกับทั้งชุลีพร
เพคะพระเจ้า
ที่จะประทานให้กับลูกของเราทั้งสองเพคะ
ทั้งสองพร้อมใจหรือไม่
ว่ายังไงล่ะลูก
ยังไงดีเพคะเสด็จพี่
หนู พร้อมใจที่จะให้พี่เลี้ยงดูไหมจ๊ะ
โอ้โหนี่เมื่อเช้ายังยืมเงินกูใช้อยู่เลยจะไปเลี้ยงดูเขา
อ่าทวงหายกันแล้วมึง
พระเจ้าเพคะ หม่อมฉันทั้งสองคน เออแล้วแต่พระเจ้าอาทั้งสองพระองค์
อ้าว ถ้าแล้วแต่พระเจ้าอา ก็แล้วแต่เสด็จพี่อีกเหมือนกันเพคะ
ถ้าตกลงปรงใจ เจ้าทั้งสอง พ่อจะยก หลานหลวงทั้งสองให้เป็นคู่ อภิเษกสมรส
แกกระหม่อมไม่ยอม
ไอ้ตายเนี่ย อะไรกัน
ทำไมเล่า
เดี๋ยวกูเป็นคนโมโหก่อนนะ
อ้าวเหรอ
จะเสียงดังกันทำไม
ไม่รู้ว่ามันเข้ามาในจิตสำนึกกู
กูโมโหก่อนมึงมึงต้องโมโหที่หลังกูดิ
เราพี่น้องกัน
สองสองคนนี่เสด็จพี่ตั้งใจทำหรือเปล่าเพคะ
จริงๆแล้วพี่ก็ตั้งใจทำนะตั้งใจทำทุกคนนั่นแหละ
อันเนี้ยปิดปิดปิดสองคนนี้คำมีบ
ของกูก็ปิดเหมือนกันพอออกมาหมดอายุเลย
ยังไงโวยวายเรื่องอะไรลูก
โวยวายทำไม
ไม่ยอมทุกคนมีคู่แล้วก็กระหม่อมคู่ก็กระหม่อมอยู่ไหน
อยากมีคู่
ถูกพระองค์ท่าน
ครั้งนี้เดี๋ยวพี่ตัดสินใจเอง
ตัดสินใจว่ายังไงเพคะ
ก็กระหม่อมก็
อยากมีคู่
พร้อม อยาก
เราก็ไม่มีคู่ เราก็ไม่มีคู่
พระเจ้าค่ะ
คนอื่นมีคู่กันหมดแล้ว
อ้าว แต่
พระเจ้าค่ะ
คนอื่นเขาก็มีคู่กันหมดแล้วแล้วเสด็จพ่อจะปล่อยให้ลูกสองคนนี้
พ่อคิด
เฉาตายเหรอ
พ่อคิดเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้ว
พ่อคิดจริงอ่ะ
จริง
แสดงว่าเออเอออ่ะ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 
ในบรรดาพี่
มึงเอาไปฮะสภาพอย่างเงี้ย
ใน
เนี่ยมึงดูของกูสองคนเชิญเลยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ทำไม
ไปใกล้ๆ
ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดเจ้าสองคน จะเป็นคนที่พ่อรักมาก
นั่นไง
เพราะเกิดที่หลังเขา
ถึงให้ทีหลังนะสิ
อ่า
แสดงว่ามันต้อง
เป็นของดีเป็นของดี พ่อเองนี่ปรึกษา
รับรับก่อนเลยนะแหมพอเรื่องนี้รับก่อนเลย
ใครไวใครได้เด็ด
พ่อปรึกษาหารือพวกอมาตย์ข้าราชการทั้งหลาย
เด็ด เด็ดพ่อ เด็ดพ่อ
พะยะค่ะ
ก่อนจะยกก่อนจะยกเมีย
ทำไม
ไปซักถุงเท้าก่อนไป
พอซักตลอด
ใหม่กิฟ
ไม่กลิก
ไม่กลิบ
พระเจ้าค่ะ
เหม็นจริงๆเหรอไม่มั่นใจนะเนี่ย
ก็ ก็ มันนิดนิดหน่อยหน่อยมันช่วยช่วยพระเจ้าค่ะ
ไอ้
ฉุยๆ
เรื่องถุงเท้าไม่เท่าไหร่ขอ
ที่ฉุน ฉุนฉุนมาอับอับ
อืม
อ๋อเมื่อกี้กูหาว
โอ้โห แหมก็ก็หม่อมอารมณ์ขันกันอย่างนี้พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
อารมณ์ขัน ทั้งสองพ่อปรึกษาไว้แล้ว
เอาสิ
อย่างดีรับรองว่าไม่ผิดและพลาดหวังแน่ๆแป๊บ
ไม่ผิดนะ แป๊บอ้าวมึงก่อนเลย
พร้อมใจจะออกเรือนหรือไม่ เจ้าทั้งสอง
หมอบไปด้วยคานเข้าไปด้วย
อยากได้คนไหนละเรา
คานเข้าไปหาเสด็จพ่อ
เดี๋ยวเด็ดพ่อเอามามอบให้ตรงนี้
อืมเราต้องคานไปด้วย
ก้มไว้ก้มไว้
คานไว้ก้มหัวก้มหัว
คนเล็ก
ก้มหัวแล้ว
จำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยมั้งเนี่ย
ให้คนโตแล้วกัน
ดีมากน้องรักของพี่
เด็ดพ่อ
เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนม พ่อขอมอบให้ มาเร็ว มาอยู่ตรงนี้
ค่อยๆคลานมา
โอ้ย
แต่แล้วแม่นาง
หาพี่เขาสิ
ค่อยๆคลาน
สนมก็จะออก
ลูก
สีชมพูด้วย
เรือนแล้ว
ค่อยๆคลานค่อยๆคลาน
คงต้องเป็นของดีแน่
อ่า
อือฮึ
ขนาดยังไม่มาถึงกลิ่นมาก่อนตัว
อ่ะรู้จักมักคุ้นกันซะ
ของสดของสด
เออพระเจ้าค่ะพระน้องนาง คือเสด็จพี่จะว้าย เด็ดพ่อ
อะไร
ไปเอาหัวกระเด็นซองไหนมาให้เนี่ย
ไม่ใช่เห็นว่าเองตัวเล็ก เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยจะลำบากกับการเดินกับการเหินอยากจะให้คนตัวใหญ่คอยพยุง
เด็ดพ่อ
ทำไม
มันเอาจักรแล้หนีบก็กระหม่อมทีเดียวขี้เล็ดเลยนะ งั้นก็กระหม่อมขอ
สมควรกันแล้ว
น้อมรับไว้ เคียงกายเพื่องโอ้ชิบหายไม่พูดเลยไหมราชาศัพท์เนี่ย
มึง
ไม่เคยเป็นลูกเจ้าเรามันมันมันตื่นเต้นไง
ก็พูดสะ นี่ไม่มีใครกับบังคับมึงเลยเรื่องจริง
มันได้พอเป็นลูกเจ้ามันวิญญาณพระเอกจะเข้าไง
อ๋อ วิญญาณใครบรรหารเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเขาวิญญาณกูเองนะ
พูดไปไม่เกี่ยวกัน
ก็คือหม่อม
ยอมรับนะ
ยอมรับเหม็นไหมตัวนี้เหม็นเหม็นนานไหม
ต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง
พระเจ้าค่ะคือเชิญ เธอเอ่ออายอ่ะ
ชื่ออะไรนะลูก
พูดไม่ถูก
อายหรือจะอ้วก
สงสัยจะตื่นเต้น
ก็มัน ไปพูดจะอ้วกเดี๋ยวผู้หญิงเขาอาย
บอกชื่อพี่เขาไปสิลูก
บอกแล้วว่าความสวยเนี่ยมันทำให้ตะลึง
อ๋อ
คือเธอ เธอชื่ออะไรเหรอ ไม่ อีชิบหายเดี๋ยวที่เปรี้ยงไม่พูด คุณผู้หญิง
เฮ้ย กูว่า
ฮะ
รีบๆเพอะ
ทำไมอะ
น้ำมูกเยิ้มแล้ว
<laughs> น้ำมูกอยู่น้ำเหลืองไหล เธอ
จะเอาไงก็เอา
ชื่ออะไรอะ
แหมนี่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่ ฝั่งฝั่งฝั่งเพชรที่
เดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยถาม
เดี๋ยวค่อยถาม
ฟันด้วย
รอรอ
ไอ้เสด็จพ่อมอบให้หมดก่อน
ฮะ
องค์รององค์รองยัง
รอน้องอีกคนนึงก่อน
ใจร้อน
ไม่ได้
เดี๋ยว
ใจร้อนอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ค่อยคุยเดี๋ยว
เดี๋ยว
น้อง
ค่อยคุย
ที่ใจงั้นเดี๋ยวเราสองคนค่อย
อ่ะไปพักก่อน
องค์รอง
คุยกัน
แยกแยก
องค์รอง
เขาอาจจะเหนียมอายก็ได้ลูกนะ
แยก มา เจ้า
ต้องก้มหน้าเลย
ก้มหน้า รับของรับของ เชิญ ตั้งใจยกให้เนี่ยปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็ก
เหยียบไปสิ
เป็นคนพูดหวานขานเพราะพูดชัด พ่อน่ะตั้งใจ จะให้เจ้าไว้เคียงคู่ตอนแก่ตอนเฒ่าจะให้ร้องลิเก
คนสุดท้าย
ให้เจ้าฟังก่อนนอน
มักจะได้อะไรดีๆ
อ้าวแหมมันนอนก้นของมันต้องเข้มข้น
รับรองว่าเสียงยังกับนกกาละเวก อ่ะ
ขนาดนั้นเชียวเลย
เงยหน้าสิลูก
ขอพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อ้าวไม่ดีใจเหรอ
นี่เขาแพ้ผงชูรสไง
ทำไมล่ะลูกฮะ
ไปว่าน้องทำไม
เขาอาจจะเหนียมอายก็ได้นะลูกนะ
นี่ลูก นี่อย่าดูถูกนะนี่ลูกอมาตย์ชั้นสูงนะเนี่ย
แม่ลิเกไฮเทคใช่ด้วย
ทำไม
ที่ผายมาอัดซีดียังใส่บลูทูธมาเลย
ไม่ใช่
รู้ท่าเลยหมายหูมันหนวก
ไม่ใช่
ฮะ
เครื่องช่วยฟัง
ประสบปัญหาเป็นมันเป็นเครื่องช่วยฟัง
เออ
ยิงยิงเฮ้ย
ตัว
ไม่
พูดไป
เตี้ย
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
เฮ้ยมันยังยิ้มเลย
ความสวยผู้หญิงมันต้องยิ้มตลอดเนี่ย
ได้แล้วนะคู่
อีบะไลไส้
พระบิดาพะยะค่ะ
ยิ้ม
ว่ายังไงลูกพอใจนะลูกนะ
พระมารดาพะยะค่ะ
เอออย่างนี้กูก็ขำขันทั้งคืน
อย่างไร
คือจริงๆแล้วก็หม่อมฉันน่ะ ทั้งห้าก็ยังไม่อยากให้พระองค์เสด็จไปเพราะวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่ได้พบกันแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์อยู่มันก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงจะคุยยังไงเสด็จเถอะพะยะค่ะ
อ้าว
อ้าว
หมดเวลาแล้วเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปปะแป้งอาบน้ำกินนมนอนพี่ครับ
เสด็จพี่เพคะ
ไล่กันทางอ้อมเลย
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
ผมจะไม่ได้ไล่นะพะยะค่ะ
เหลืออะไร
คือว่าตอนนี้ลูกของเราเนี่ยก็อายุ วัยสมควรแล้วหม่อมฉันคิดว่า เสด็จพี่ก็เหนื่อยมามากแล้ว หม่อมฉันอยากจะให้เสด็จพี่เนี่ย
อยากมีลูกที่จะให้บวชเหรอ บวชได้นะ บวชเถอะ
ยัง
ฟังพระมารดาพูด
มึงมึงฟังก่อนสิ
ยัง
ก่อน
อยากจะให้เสด็จพี่เนี่ยพักผ่อนแล้วก็
กูก็ง่วงนะแต่ก็
มอบบัลลังก์ให้กับลูกของเราคนใดคนหนึ่งเพคะเป็นผู้สืบต่อราชบัลลังก์แทนเสด็จพี่
ทักเขาจัง
มันก็จริง พี่ก็ชราลงแล้ว การบ้านเมือง พี่ก็คงจะทำต่อไปไม่ไหว ควรจะหยุดพักสักที
พงท่าน กระหม่อมมิสามารถนั่งบัลลังก์ได้
เขายังไม่ได้มอบให้มึงเลย เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยขอเดชะพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ทำไมหรือ
ถ้าเกิดว่าเสด็จพ่อสงสารประชาชนและชาวนาประชาราษฎร์ อย่าเลือกสองคนนี้นะ บอกก่อนเลย น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวค้างคาวจะกินคนรถยนต์จะไปวิ่งบนฟ้า
โอ้โห นี่ มันไม่ได้ชั่วร้ายถึงขนาดนั้น
งั้นบัลลังก์และแผ่นดินแห่งนี้ พ่อขอยก ให้เจ้าพี่คนโต เป็นคู่ครอง พักผ่อนกันดีกว่า
เพคะ
ปล่อยให้เด็กๆเขาคุยกัน
ถ้าอย่างนั้นพ่อแม่ไปก่อนนะลูกนะ
ไปแล้วลูกนะ
ในฐานะที่ข้าพเจ้า ได้ขึ้นเถลิงราชเป็นองค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่ เราจำเป็นต้องมีราณีเทียบประที่ เพราะพระบิดาได้มอบเอาไว้ เราขอแต่งตั้ง ให้ดุจดาว
เพคะ
ขึ้นเป็นราณีเทียบประที่กับข้าพเจ้า
อืม
ขอพระทัยเพคะ
เสด็จทั้งนี้
ได้สมพระเกียรติเป็นยิ่งนัก ก้ามฉันทั้งสอง น้องของเสด็จพี่ จะขอเป็นเกลือกทองรองพระบาท ทุกชาติไปพี่ค่ะ
แต่ตอนนี้ เราได้มีคู่ครองกันครบ ทุกคนแล้วแต่ยังไม่ได้ทำความรู้จักเลย
แต่เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ถ้าจะ
คุยนั้นคุยไวๆนะ
ทำไมอ่ะ
ของกระหม่อมเริ่มบูดแล้วน่ะ
เฮ้ย
มันต้องเป็นขั้นตอนไป
อ๋อ
พี่เป็นพี่คงโต สมใจแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ได้คุยรู้จักกันแล้ว ต่อไปน้องคนรองเจรจาก่อนทำความรู้จัก
เสด็จพี่มานี่พระเจ้าค่ะ
แต่ของมึงบูดของกูคงเสียแล้วล่ะ
น้อง หลบเสด็จพี่หน่อย
อืมโอ้โหเด็ดพี่พอได้ของสวยๆงามๆแหมก็ตื่นเต้นกัน
เสด็จพี่
อะไร
จริงๆ
ตอนที่เสด็จพ่อ บอกให้ทั้งสองคนนั้นเป็นคู่ครองแต่ไม่ได้บอกว่าคนไหนเป็นคู่ของคนไหนเพราะฉะนั้นก็หม่อมขอใช้สิทธิ์เลือกก่อนพระเจ้าค่ะในฐานะที่ก็หม่อมเป็นน้อง
ตามสบายเลยน้อง
ก็หม่อมชอบแบนๆพระเจ้าค่ะแต่ขอเลือก ชุดสีส้มพระเจ้าค่ะ
จะใช้ชีวิตคู่ด้วยดีไหมเนี่ย
คนนี้ใช่ไหมชื่ออะไรอ่ะ
หม่อมฉันชุลีพรไหมคะ
โอเคตกลงคนนี้แหละ เดี๋ยวห่อใส่ถุงกลับบ้านด้วย
เอ้ย
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เลยนะเพคะ
ไม่ไปช้อน
ไม่ไม่ไม่มีใครแย่งของเราบ้างไง
โอ้โหใครจะเอา
ได้ข้าชื่อแสงประทีป
พัดเหมเด็ดพี่ก็
เจ้าชื่อนามอะไรกันเล่า
ผมฉันชื่อว่าดาราวดีเพคะ
ดาราวดีเจ้าเป็นคู่ของข้านะ
เพคะ
ข้าจะขอดูแลเจ้าตลอดไป
เจ้าทวยเจ้าทอก
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ เจ้ารู้แล้วใครเป็นคู่กับใคร
รู้พระเจ้าค่ะ
เปิดโอกาสให้เจ้าทั้งสองทำความรู้จักต่อหน้าพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ได้เลย
จริงป่ะพระองค์
ในฐานะ
จริง
ที่ก้าหม่อมชั้น
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เป็นพี่คนรอง
ทวย
ฮะ
อย่าพูดมากวะ
ทำไม
ของกูฟองเริ่มขึ้นแล้ว ฟองออกจมูกแล้ว
ในฐานะที่พี่ ก็เป็น ราชโอรส
จะพูดศัพท์ทำไมเยอะเนี่ยมึงอะ
มันคุยกับกูป่ะเว้ย
ลองเจรจาผู้หญิง อาจจะเขินอายเป็นธรรมดา
น้องหญิงเชิญทางนี้เถอะ
คุยกับเขาดีๆนะ
บอกเขาอนุญาตให้พูดได้แล้ว
ตรงกลางเลยน้อง
น้องหญิงเชิญนี้
ด้วยภาษารักอาจจะไม่ต้องใช้เจรจาในการพูด
ใช่ครับ แอลอุ้ยแอลอุ้ย
ไม่ได้เป็นใบ้เขาพูดได้
อ๋อ เออ
พูดได้ไหม
อย่างเงียบสิกูวังเวง อย่างเงียบ
บอกเขา ว่าพระราชาเจ้าองค์ใหม่อนุญาตให้พูดได้แล้ว
เราคือ เรา น้องชาย ขององค์จอมกษัตริย์องค์ใหม่ มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย ฮะ
เข้าใจ
อ่าพูดแล้ว
เห็นไหม
ใจจังเลย
พูดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พรุ่งนี้กูพาไปสวนสัตว์ได้แล้ว
เอาไปทำไมอ่ะ
ลิงพูดได้ มานั่งนี่จ้ะทีละ เออแหมแต่งตัวเป็นอึ่งกินอิ่มใช่ไหมคุณ
แค่นี้เหรอ
เอาแค่นี้ก่อนไง เดี๋ยวเราต้องพ่อรักกันไง
พอดเลยได้เลยน้อง
โอ้ต้องพ่อรัก
ฮะ
ได้เลย
เอาเอาฉันก็เหรอ
พาคู่มาสิ
เต็มที่เลยน้อง
ไปเข้า
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ให้ไอ้นู่นไปคุยก่อนเหรอฟองฟอดนั่นน่ะ
ก่อนก็ได้ให้น้องก่อนก็ได้
เอาก่อนเลยเออเอาก่อนเลย
เชิญคุณลุงทางนี้
<laughs> ลุงที่ไหนแล้วผู้หญิง
จะบ้าเหรอ
เห็นที่
เขาเป็นผู้หญิง
ก็เห็นหลานที่บ้านเรียกลุงลุง
นั่งลงก่อน
โอ้โห นั่งก็โอ้โหให้นั่งก็สวยอ่ะ
พอยืน
พอยืนขึ้นมาโอ้โห โอ่งราชบุรีมารวมกันเลย
ปากเสีย
เด็ดพี่เป็นราชโอรสของพระองค์ท่าน พระเจ้าค่ะ เด็ดพ่อชื่ออะไรนะ
เด็ดพ่อชื่อ
นี่
นี่จบเรื่อง
เอ่อ
เรื่องจะจบอยู่แล้ว
แล้วเนี่ย
ลาดมนเทียน
ยังจำชื่อบิดาไม่ได้อีก
ชื่ออะไรนะอะไรนะ
ลาดมนเทียนหรือมนเทียนลาด
วิเชียรราช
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 เออ
แสดงว่าพ่อต้องมีสาขาเดียวกับวิเชียรบุรีแน่เลย
คนละสาขา
ไก่ย่างวิเชียรไง
มันคนละเรื่องกัน นู่นมึงไปคุยกันหมูอ้วน
คุณคุณผู้หญิง
ขา
โอ้ย แค่คำพูดคำว่าขาคำเดียว ความเหม็นของเธอมันกระทบหน้าพี่
ปากเสียตลอดเลย
พี่ล้อเล่น เธอ
จ๋า
เธอชื่ออะไรหรอ
เขาเหรอ
ก็เธอเนี่ยมีเธอคนเดียวอะ
เขาชื่อหอยละทม
ฮะ ชื่อหอยละทม
ใช่ค่ะ
อุ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แล้วพี่ล่ะคะ
ควรคู่กับเสด็จพี่
พี่ชื่ออะไรคะ
เสด็จพี่นามว่าพระราชโอรส หำหงุดหงิด
มันคู่กันมากเลยเหรอคะพี่
คู่กันจ้ะ
ก่อนอื่นเลยพี่ขา
อะไรหรือโอ้ย
ทำไมล่ะพี่
ขยง
ขย
ไง
พี่ขยงหนูเหรอคะ
อีกหน่อยก็จะเป็นเมียมึงแล้ว
ปะผ่าจะล้อเล่นจ้ะ
ก่อนอื่นก่อนที่พี่จะพูดอะไร
อะไรหรือ
น้องเตรียมกรไว้ให้พี่หนึ่งกร
อะไรล่ะ
พี่ตั้งใจฟังนะ มองฟ้าวันนี้มีแต่หมอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
สภาพมึงกับกรอนไม่เข้ากันเลยนะ
พี่มันหวานหวาน
โอ
หวานหวาน
ใช้
นี่
่
มึงยังดีมึงยังคุยกับมันรู้เรื่อง
เออ
กูยังนั่งคิดเลยว่ากูจะคุยกับอีนี่ท่าไหนเนี่ย
ทำไม
คนเป็นผัวเป็นเมียกันเขาต้องคุยกันรู้เรื่องสิ
ต้องคุยกันรู้เรื่อง
อืม
มาเร็วมาเร็วยังไม่จบ
จ้า
มองฟ้าวันนี้มีแต่หมอก
โอ้ย
สายลมบอกเธอจ๋าฉันคิดถึงเธออยู่ไหนหัวใจฉันคำนึง ฉันคิดถึงเธอนั้นทุกวันคืน
โอ้ย โอ้ย
ต่อสิ
เธอ
จ๋า
มันเล้าใจจริงๆก่อนเธอ
ต่อน้อง
ก็บอกแล้ว
เธอ
ต้องต่อกร
ฮะ
ต่อเลยน้อง
แม่นี่ก็ขยุจริงๆเลย
พระองค์ก็มาต่อสิเพคะ
อย่า
ที่ไม่ปรารถนาสิ่งนี้
เธอ
เพคะ
คำก่อนพี่ไม่ถนัดพี่ขอร้องเพลงชมเธอได้ไหม
ได้ค่ะ
มองมองมองว่าเจ้าว่ามอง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 ว่าเจ้าว่ามอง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 นู่นมองนี่มองปี้มองบนมองข้างล่างข้างบนข้างนอกข้างใน เยอะ สวยแท้งามแท้จริงนะแม่คุณดูหน้าผากนกนูนอโหนกนอกนกในสะโพกข้างซ้ายวางแตงกวา สะโพกข้างขวาวางแตงไทย ส่วนอีตรงกลางมันเหลือเศษเอาไว้ลงมันเทศหัวใหญ่ใหญ่ มองมองมองว่าจะว่ามอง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 ว่าจะว่ามอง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 
อ้าว มองยังไงล่ะนะ
ช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยหน่อย
โอ๊ยตายมองยังไงก็ไม่รู้สินะมามามา
โอ้ยช่วย ช่วย
นี่เขาเล่นอย่างนี้หน้าท้องพระโรงกันเลยเหรอ
เป็นไงอะพี่
เราอนุญาตเราอนุญาต
เออคือ อีหนู
จ๋า
พี่จะพูดอะไรจะเคืองพี่ไหมเนี่ย
ไม่เคืองจ้า
โอ้ยไข่เหม็นมาก
เฮ้ย หนูพาแล้วพี่
เหรอแสดงว่าเป็นหนองที่เน่าแล้วล่ะ
อืม บ้า
เด็ดพี่
เป็นไงน้อง
ถ้าเกิดก็กระหม่อมทำอะไรไปไม่ควรกราบประทานอภัยด้วย
ไม่เป็นไร
พระเจ้าค่ะ
โอ้เจ้าตัว
สถานที่นี้มีแต่พวกเรา
คือก็กระหม่อม เดี๋ยวไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่งในห้องบรรทม
อนุญาตเลย
ไป
ไปเลยนะ
ไปคุยกันในใต้กระถางกัน
พี่บ้า
เนี่ยกูรอดตัวแล้วนะ
พระน้องยา
กูรอดตัวแล้ว
ไปประทับตรงนู้นเลยน้อง
รอดตัวแล้ว
ประทับรอตรงนู้น
พระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จ น้องหญิงของพี่ พี่อยากจะรู้ พระนามน้องหญิงเหลือเกิน
ให้เขายืนด้วยบอกเขาให้ยืนด้วย
ยืนแล้ว ได้เท่านี้
อะไรเห็นกระโปรงกองคือ
พี่อยากจะรู้พระนามน้องหญิงเหลือเกิน น้องหญิงพระนามใดจ๊ะ เออ ชื่อเจ้าช่างไพเราะเสียจริงๆยังไม่ได้พูดเลย
ยัง
พูดได้พูด
ยังไม่ได้บอกเลย
กูหนักใจของกูคนเดียวบอก
ได้
ชื่ออะไร
พูด ชื่อหนูรัตค่ะ
หนูรัต อย่าบอกนะว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ไอ้ลงไอ้โปรแกรมอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตอะไรนะที่ร้องเพลงคนนู้นคนนี้
ร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ที่ดังๆนะ
ใช่จ้ะ
อ๋อใช่จ้ะนี่เป็นจริงไหมเนี่ยเป็นจริงไหม
เป็นจริงค่ะไม่ได้แกล้งค่ะ
เป็นจริง อ๋อไม่ได้แกล้ง เอางี้ ที่นี่ร้องเพลงไม่ได้ เดี๋ยวให้เป็นแดนเซอร์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ร้องชมน้องและน้องเป็นแดนเซอร์ มึงเข้าใจกูไหมเนี่ยหนูรัต
เต้น
เอาใจ
เออ
บอกเรียกว่าเต้น
พี่ร้องเพลง
อ่า
หนูเต้น
ทำท่าทำ
เต้น
โอเคนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะ มันรู้เรื่องกูวะ
รู้เรื่อง
มึงว่ามันรู้เรื่องวะรู้เรื่องนะตากลมแล้วมันลูกมะนาวอะแก้มขาวแล้วมันดังแปลงจีเส้นผมมันดังเส้นไม่อีหัวไหล่ทองดีเหมือนขนมปังปอน จมูกมันลูกชมพู ใบหูเหมือนถอดมันละร้อนปากเธอเหมือนกระจับอ่อนๆนะฟันเลียงตะลอน
เต้นเก่งไหมล่ะ
เป็นยังไง
อ้าวจะหนีไปไหน
ปล่อยเลยพวกแบบนี้
ทำไมอ่ะ
ที่ผ่านจะเหนื่อยก็หยุดของมันเองนะ
ไม่ได้
จะหนีไปไหนแล้วคะ
มันเป็นผู้หญิงคนแรกในโลก
ทำไม
ทำไม
ที่เต้นและไม่ได้เข้าจังหวะดนตรีเขาเลย
เอางี้เดี๋ยวไปค่อยฝึกฝึก
ไม่แคร์สื่อ
ต้องไปฝึก
แล้วค่อยๆสอน
มันนี้จ้าที่รัก
ถามว่าพร้อมหรือยัง
มา
เฮ้ยอุ้มผิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
แหมแบกเป็นน้ำปลาโคตาคนแบกกุ้งเชีย
เอาอย่างนี้นะ จะบอกรักใคร ที่ไหนก็คงไม่เหมาะแล้วล่ะ ตอนนี้พี่ว่าเราทั้งสามคู่มาบอกรักกันที่นี่จะดีกว่าไหม
โอ
ไม่รังเกียจหม่อม้ฉันแล้วหรอเพคะ
ยหวานจ่อย
มีรังเกียจจ้า
น่ารักจังเลยนะพี่
ตรงนี้เลยนะพระเจ้าค่ะ
ตรงนี้เลยพี่อนุญาต
อืม อนุญาตแล้วต้องเต็มที่ละ
นี่ก็เกาะแกะจังเลยเนี่ย
พบเธอครั้งแรกใจแทบสลา
ใจสลายนี่เพราะตกใจใช่ไหม
ย ยิ่งคนนี้ใช่บอกใจเรื่อยมา ขอเพียงมีใจ ดูแต่พี่ บอกแล้วแก้วตาใช่หวานวาจาเธอจะเชื่อใจ
ขอเดินเคียงข้างรวมสร้างทางฝัน
สัญญานะ
รักวันตามวันมีกันเรื่อยไป ขอเพียงที่พักไอรักดูแล
ไม่ได้ อนุญาตก็ไม่ได้
รักแท้ฝากไว้ ใส่กุญแจใจไกล
สัญญานะ
ไกล คิดถึง
ถึงแม้ลำบาก ไม่กลัวทูลหัวอย่าหนีพี่นั้น
น่ารักทั้งสามคู่เลย ตายแล้ว
รักนี้เป็นที่ยึดมั่น มาร่วมสร้างฝันนี่ครึ่ง สัญญาเกี่ยวก้อยกันไว้ ถึงตายใจไม่
เขาสัญญาแล้วเราก็สัญญาบ้าง
คำนึง รักแน่รักนี้เป็นอึ่งสุดซาบซึ้งเพราะใจสั่งมา
ขอเติมรักมันไม่หวั่นใจไหว รอยยิ้มที่ให้สุขได้ทุกครา
ตายแล้วอายคนอื่นเขาไหมคะ
หัวใจประสานสร้างสรรค์ทุ่มเท
เห็นไหมนะเห็นไหมดูคู่นี่ของหวานจ่อย
บุพเพ นำพา อ้อมกอดแววตา สัญญายืนยัน
พอแล้วพี่เห็นเขาหวานเนี่ยไหมเนี่ยเขาคุยกันหวานจ่อย
เขาหน้าหวานหรอก
ที่เธอกับพี่เนี่ยถ้าเป็นงอนงอนอะไรก็ไม่รู้
นิดเดียวไม่ได้เหรอ
ก็ว่าจังเลย
ไม่ต้องแอบมองแล้วนะ
คุณนะเบาๆหน่อยนะ
พบเธอครั้งแรกใจแทบสลาย
ให้น้องคนเล็กบ้าง
หญิงคนนี้ใช่ถูกใจแก้วตา ขอเพียงเธอนี้มีใจเอ็นดู อยากรู้ควันตาเทวานว่าจาเธอจะเชื่อใจ
ขอเดินเคียงข้างรวมสร้างทางฝั
มีแหวนให้
น
จริงนะ
รักวันตามวันมีกันเรื่อยไป
นั่งคุยกันดีกว่า
ขอ เพียงที่พัก ใจรัก
แหม
ดูแล รักแท้
กอดจังเลย
ฝากไว้ ใส่กุญแจใจไกลไกลคิดถึง
ถึงแม้ลำบากไม่กลัวทูลหัวอย่าหนีที่นั้น
เธอนี้เป็นที่รักมัน มาร่วมสร้างฝันอีกครั้ง
สัญญาเกี่ยวก้อยกันไว้ ถึงตายใจไม่คำนึง
รักแน่รักนี้เป็นหนึ่งสุดซาบซึ้ง เพราะใจสั่งมา
ขอเติมรักมัน ไม่หวั่นไม่ไหว
จริงๆนะ
รอยยิ้มที่ให้ สุขใจทุกข้า
หัวใจสร้างสรรค์ประสานทุ่มเท บุพเพ นำพา
เสียงหวานจริงเลย
อ้อมกอดแววตา สัญญายืนยัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาเหมาะกันทุกคู่แหละพี่
ที่มีเธอกับเธอกับพี่เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกัน
เดี๋ยวเราร้องต่อนี่ใช่ไหม
ไม่ร้องแล้วหมด
พี่ มีรักเกี่ยวดองกับน้องคน เดียว หัว ใจทุกเสี้ยวที่สาว
น้องนี้มีฝัน ว่ารักนั้นไม่ฟาว
สัญญานะ
อย่าให้เป็นข่าวคุณของ
ไม่ฟาวแน่
หัวใจจารึก
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
บันทึกใจรัก แน่วแน่สุขนัก เรื่องนี้
น้องขอพ่ายแพ้ รักแท้แค่พี่ อยู่ตามวิธีควรร้อง
บุพเพนำพาง ให้รักข้ามาพบ เป็นที่จุดจบ ของใจ
อย่าปล่อยให้ช้ำเพราะคำของชายที่อย่าเพลอไพล บอกพระองค์
บริษัทโรดได้โปรโมทรัก
สวัฒนีเป็นหลักดูแล
เฮียพีรพล ท่านเป็นคนเผื่อแผ่
เมตตาสินแท้ขวานทอง
อย่าโลเลฝากลิเก ลูกหลาน
แม่ตาสงสารสงสาร
รอยยิ้มน้องพี่ให้ความรักนี้จงเพิ่ม
สร้างสรรค์ส่งเสริมสอดส่อง
ฝากไว้คิดถึง สัก หนึ่งคณะ
ฝากศิลปะลุงป้า
ลิเก ลำยุค จากอยุธยา
ขอฝากยายา ยกย่อง
พระเอกกรุงเก่ายืนยันจะสร้างผลงานสัญญา
พันลบ มยุรังรับรอง